สวัสดีครับ ผม CrkzTV นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เรามาอยู่กันในเกม pubg Mobile นะครับ ก่อนอื่นเลยตอนนี้ขอ โดดร่มลงมาก่อนนะครับ ลงมาตรงตึกตรงนี้เลยครับ ก็เป็นจุดบริเวณใกล้ๆกับโรงเรียนนะครับ ก็จะมีตึกเยอะหน่อย โอเค ลุยครับ ก็วิ่งมาตัวเปล่าเนี่ยครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่งสมัครเล่นเกมนะครับ ก็ตอนนี้นะผมเล่นในคอมนะครับ ไม่ได้เล่นในมือถือนะครับ เพราะว่า ไปลองเล่นในมือถือมาแล้วนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็เลย เปลี่ยนมาเล่นในคอมแทนนะครับ ก็มันจะมีโปรแกรมนะครับที่สามารถ เล่นเกมแนวนี้ในคอมได้นะครับ ก็ค่อนข้างโกงนิดนึงนะครับ เพราะว่าใช้เมาส์ในการเล็งนะครับ <laughs> ก็จะได้เปรียบชาวบ้านเขานะครับ โอเคครับ อย่าเพิ่งพูดมากครับ ตอนนี้ ฟาร์มของนะครับ เกาะเวลสามครับ โอเค อ่าเจอกระทะครับ อันนี้เป็นกระทะ โคเรียคิงวะเนี่ย กระเป๋า โอ้คูณสี่ครับ เยี่ยม เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครยิงยิงมาจากตรงไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไงครับ <laughs> หัวฟูมาเลย อืม แตก โอเค ก็เริ่มต้นคิวหนึ่งแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือบอทนะครับเนี่ย โอ้ มีปืนมินิด้วยนะครับ มินิสิบสี่นะครับ ไม่รู้ปืนอะไรนะครับเนี่ย <laughs> โอเค ขอโดมาแล้วกัน นี่ครับ ตอนนี้นะครับ เริ่มได้ยินเสียงยิงปืนอะไรแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะอยู่นอกวงด้วยนะครับเนี่ย โอ้กระเป๋าเวลสามครับ อ่าทั้งหมวกทั้งกระเป๋าทั้งเสื้อเนี่ยตอนนี้เป็นเวลสามหมดเลยนะครับ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีครับเกมนี้ โอเค ขอเข้าวงก่อนครับ รู้สึกว่าฟาร์มจนโอเคแล้ว แล้วเดี๋ยวจะไปล่า airdrop นะครับ ข้างในนี้มียาด้วย กระสุน เฮ้ย มี med kit ด้วยครับ โอเค ไปครับ เข้าวงครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ ตรงจุดนี้ก็น่าเข้ามาฟาร์มเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เห็นคนลงไปเยอะแล้วนะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีคนลงมาประมาณ สองสาม คนนะครับ ในจุดโรงเรียนนี้นะครับ เฮ้ย มีคนตรงนี้ครับ เนี่ยครับเนี่ย ออกมาจากโรงเรียนเลยครับ โอ้โห มีโดนเลย โอเค <laughs> โดนเห็นด้วยนะเมื่อกี้โอเค ยาเต็มเลยครับ โอ้โห <laughs> กระสุน อ่า เฮ้ย อันนี้ปืนอะไรครับเนี่ย วี เอส เอส โอเค เดี๋ยวลองโดมาครับ โอ้ เยี่ยม มีรถตรงนี้นะครับ โอเค ได้รถแล้ว เดี๋ยวขึ้นรถไปเอา airdrop นะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใครยิง ใครยิง มาจากด้านหลังนะครับ เสียงมาจากด้านหลัง อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไงครับ หัวเล็กๆนะครับ <laughs> อืม แตก โอเค คิวไปสามแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวขอโดของแป๊บนึงครับ โอ้ มีแต่กระสุนนะครับ โอเค ตอนนี้ขึ้นรถก่อนครับ ขับรถมาไกลมากครับ ตอนนี้ยังไม่เห็น airdrop เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆครับ เอ้า ตรงนี้มีคนครับ ชนแม่ม เอ้า วืด <laughs> โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ อ้อม อ้อม นี่อย่ายิง โอเค เอ้า <laughs> โอ้ย โอเค โอเค บังคับยากมากครับ เอ้า ยังไม่โดนอีก เอ้า <laughs> โอ้ย โอเค โอเค เอาเรียบร้อยครับ แม่กว่าจะโดนนะครับ โอ้โห <laughs> ต้องไปหัดขับรถใหม่นะครับ อืม เขายืนอยู่เฉยๆก็ยังชนไม่โดนนะครับเนี่ย โอเค ขอไปดูของแป๊บนึงครับ มี เอ็ม สิบหก นะครับ อ่า มี AirDrop ลงมาตรงนี้พอดีครับ ไปเอาเลย AirDrop หามานานครับ น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ นั่นไงครับ มีคนโดไปยังวะเนี่ย ชืบ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เบรกลำบากนะครับ เพราะว่ามันตั้งค่าเบรกไม่ได้นะครับ ต้องใช้เมาส์คลิกเอา โอเค ออกมา ดูซิมีอะไร โอ้ คุณแปด มี sniper ครับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เยี่ยม <laughs> คราวนี้ก็สบายแล้วครับ ตอนนี้นะครับเหลือผู้รอดชีวิตอยู่ สิบเจ็ด คนนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น AirDrop ด้วย เดี๋ยววิ่งไปดูนะครับ เฮ้ย มีคนตรงนี้ครับ เอ้า มีโดน เอ้า หายไปแล้ว <laughs> เขาน่าจะโด AirDrop ไปนะครับคนนี้ อ่า เจอแล้ว เอ้า โอเค เอาไหมครับ เดี๋ยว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  โดนยิงจากไหนวะ เอ้ย ด้านหลังนี่ไงครับ อืม เอาวืด อืม แตก โอเค นัดเดียวครับจอดเลยครับ เจอ sniper นะครับ แรงมาก ตอนนี้ขอกินยาแป๊บนึงครับ มีรถข้างหน้านะครับ โอ้โห คนเริ่มเยอะแล้ว เหลือ สิบสาม คนนะครับตอนนี้ แล้วก็คิวไปห้านะครับ โอเค กินยาเม็ด ตรงข้างหน้าครับ รู้สึกจะมี <laughs> ยิงกันอยู่สองคนนะครับ อืม โอ้โห ไม่ตายครับ โอเค ปล่อยให้เขายิงกันก่อนครับ <laughs> อ่า เรียบร้อย จากนั้นก็ อืม <laughs> เฮ้ย ไม่ตาย อืม โอเค เต็มเต็ม คิวหกแล้ว แต่รู้สึกว่าโดนยิงนะเมื่อกี้ใครยิงมาเนี่ย จากไหนวะ หาแป๊บนึงครับ อ๋อ นั่นไงครับ โอ้โห ชุดเขียวมาเลย อืม เต็มเต็ม มีหน้าล่ะ หายาก <laughs> แม่ เนียนกับหญ้ามากเลยครับ ชุดเนี่ย โอเค ขอไปโดของครับ มีอะไรมั่ง มีแต่ยาครับ ตอนนี้เหลือแปดคนแล้วนะครับ เร็วมาก ดูตรงนี้ดิ ตรงโขดหินไม่มีคนนะครับ ขอปั๊มโซดาแป๊บนึงครับ โอเค เอาให้หลอดเต็มนะครับ เฮ้ย ได้ยินเสียงปืนครับ จากไหน ไม่สนใจครับ ขอโดแป๊บ โอ้ไม่มีอะไรเลยครับ อ่า เสียงปืนจากไหนเนี่ย เฮ้ย นี่ไงครับ เนี่ย ตรงนี้ <laughs> ทีเดียว วูบ เย่ไปโดของครับ เดี๋ยวขอดู airdrop ตรงนี้ก่อนนะครับ มีปืนโกซ่านะครับ เอ่อ ไม่น่าสนใจครับ ขอไปเอาของแป๊บนึง เฮ้ย เสียงปืนครับ เออนี่ไงครับ เต็มเต็มไม่ตายครับหูถึกมาก เอาวืด แตก มีตรงนี้อีกคนนึงครับ อืมโอ้ อีกนัดอีกนัด อีกนัดเดียวเยี่ยม <laughs> คิวไปสิบแล้ว อยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้วิ่งนะครับอย่าอยู่กับที่นะครับ อืม โอเค วงบีบไปตรงโขดหินข้างหน้านะครับ เอ้ย มีคนตรงนี้ครับ นี่แอบหลังโขดหินเหรอ เอ้า ไม่โดน เสียดายครับ แม่หนีทันเฉยเลยครับ โอเค ตอนนี้เหลือสามคนแล้วนะครับ ก่อนอื่นขอวิ่งไปดูตรงโขดหินเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้ว่าตายหรือยังนะครับ เห็นร่วงลงไปเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้ตกตายหรือเปล่า ตรงข้างหน้ามี airdrop ลงมาด้วย โอเค ขอดูข้างหลังครับ ไม่รู้อีกคนนึงแอบอยู่ตรงไหนนะครับเนี่ย โอเค ตรงนี้ ขอดูแป๊บนึงครับ อ้าว ไม่มีเลย เอ้า ไม่มีคนนะครับ เมื่อกี้ เห็นโดดลงไปตรงนี้นะครับ ไม่รู้หายไปไหนแล้ว อยู่ไหนเนี่ย เอ้ยยังไงครับ อืม ทีเดียวตายครับ โอเค ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะเนี่ย เอ น่าจะเป็นคนที่ตกลงไปเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็วิ่งหานะครับ เดี๋ยวขอดู AirDrop แป๊บนึง คูณแปดครับ แล้วก็ปืน เอ็ม ยี่สิบสี่ นะครับ ปืนอะไรก็ไม่รู้ครับ ยังสงสัยครับ มันหายไปไหนครับเนี่ย อืม อยู่ในน้ำหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับ โอเค ขอไปดูบนบกแป๊บนึงครับ มีหมอบอยู่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> วิ่งหาครับตอนนี้ งงครับ หาไม่เจอ โอเค ดูข้างล่าง อืม ไม่มีนะครับ ข้างบนก็ไม่มีครับ ไปหลบที่ไหนเนี่ย ออกมา โห ตอนนี้วงเริ่มบีบเล็กลงเรื่อยๆแล้วนะครับ ยังหาไม่เจอเลยนะครับ นี่ วิ่งครับ วิ่งหาตอนนี้ <laughs> ไหนวะ บนบกเนี่ยไม่มีเลยนะครับ โอเค น่าจะอยู่ข้างล่างตรงโขดหินนั่นแหละครับ ไม่มีที่ไหนแล้วนะครับ น่าจะตรงนี้แหละ สองครับสอง อืม หลบไหนวะ คือไม่กล้าลงไปนะ ถ้าลงไปแล้วแบบ <laughs> กลัวจะเอ๋ โอเค ขอดูตรงนี้ก่อน บนเรือก็ไม่มีนะครับ เอ้า นี่ไง แม่ <laughs> แอบตรงนี้นะครับ อ๋อ ไม่โดน ไม่โดน เอ้า หนี หนี <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไงก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ